สวัสดีครับ ผมพี่เฟรนเทรน Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่องพี่เฟรนเทรน Lazada นะครับ กับผมนะฮะผมเฟรนนะครับ เป็น Certified Trainer ของ Lazada นะครับนอกจากนั้นนะครับยังเป็น Lazada Seller Ambassador ประจำปี 2020 ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีไลฟ์เยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งนะครับทั้งเพจ Facebook ช่อง YouTube นะครับให้กับผมด้วยนะครับ
พอดีว่าตอนนั่งผมทำข้อมูลเนี่ยผมก็จะไปเจอนะครับร้านหนึ่งร้านที่ใช้วิธีก๊อปรูปสินค้าและก๊อปปี้ทุกอย่างมาเนี่ยให้ดูเลยแบบนี้จะเป็นแบบนี้อย่าทำนะครับผมแนะนำว่าอย่าทำเพราะหนึ่งมันไม่ช่วยให้เรามียอดขายที่ดีนะใครไปโกหกคุณบอกว่าใช้โปรแกรมใช้วิธีการนี้สิรวยดีอะไรต่างๆเนี่ยอย่าทำผมไม่แนะนำเลยนะครับเนื่องจากว่า มันไม่ได้สร้าง มูลค่าหรือสร้างการจดจำในอนาคตร้านเนี่ยพอดีว่าผมไปค้นหาสินค้าผมเองแล้วผมเจอว่าเฮ้ยสินค้าเป็นรูปผมอะขึ้นอันดับแรกแต่ไม่ใช่ร้านผมเพราะมันก่อผมไงพอผมเลยกดเข้ามาดูโอ้โหร้านนี้นี่เห็นไหมครับ โอ้โหอย่างเงี้ยคือก๊อปมาจากทุกๆร้านเลยครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ Lazada มาเจอนะครับผมแนะนำว่าเอาร้านนี้ร้านแบบนี้ออกไปเถอะนะครับมันมีเยอะมากนี่คือการก๊อปปี้นะฮะ ซึ่งเอาเข้าจริงๆอ่ะมันเห็นอยู่แล้วว่าโดนก๊อปปี้อ่ะควรจะดำเนินการอะไรบางอย่าง นะครับถ้าทีมงานฝั่ง IT ฝั่งเรื่องการละเมิดอะไรต่างๆมาเห็นเนี่ยผมแนะนำว่าควรฝากดูหน่อยฝากดูหน่อยนี่ผมพูดในมุมของผู้ขายนะเพราะผมก็เจอร้านนี้ก๊อปปี้เหมือนกันคำถามคือทำอะไรได้บ้างวิธีการง่ายๆคือ1ทักแชทไปก่อนถ้าคุณไม่ลบ นะครับถ้าคุณไม่ลบ นะครับเราจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับให้ลบรูปเราเดี๋ยวนี้2ถ้ายังนิ่งโอเคลองกดสั่งซื้อว่ามันจะไปสั่งซื้อร้านค้าไหนสั่งแบบ COD แล้วเราไม่ต้องรับสินค้ามานะครับมันจะเห็นชื่อว่าเป็นชื่อที่อยู่อะไรเราถ่ายรูปเก็บไว้แล้วคืนของไม่รับ นะครับเสร็จแล้วเอาเนี่ยชื่ออันนี้ไปแจ้งความ3เอาไฟล์รูปที่เรามีนะครับไปแจ้ง Lazada แบบนี้ครับอันนี้กรณีที่เราไม่จดแบรนด์ถ้าจดแบรนด์นะครับก็จะอีกอย่างหนึ่งนะครับจะจดแบรนด์ก็จะไปแจ้งตำรวจได้เลยอันนี้ก็จะไวขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างให้ดูนะไม่ใช่ว่าผมมาสอนแล้วผมไม่เจอนะผมเจอเนี่ยก๊อปปี้รูปผมไปนะครับแสดงคือการที่เราโดนก๊อปปี้เนี่ยหนึ่งคือเราสินค้าเราขายดีสินค้าเราเด่นมียอดเข้าชมสูงเขาก็จะสอนกันมาเนี่ยคือมันมีทั้งร้านจีนทั้งร้านไทย นะครับมีทั้งร้านจีนและร้านไทยผมปวดหัวเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบคำถามก่อนเนาะ โอเคคุณฟุตแลนด์ถามว่าเท่าที่รับทราบจากอารมณ์สถาบันว่าภาพที่เราสร้างนั้นแม้ยังจดเป็นลิขสิทธิ์แล้วก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ใช่ครับใช่ครับคือภาพที่เราสร้างถ้าทำเองคือเราเป็นเจ้าของใช่แต่มันต้องขอหลักฐานเยอะนิดนึงถ้าเป็น Lazada เขาขอนะแต่ถ้าเกิดว่าในภาพที่เราสร้างขึ้นมามันเป็นโลโก้เรานึกออกไหมภาพที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันเป็นโลโก้เรา อยู่ข้างใน มันง่ายกว่ามันชัดเจนว่านี่คือของเราแล้วเป็นโลโก้ที่เราทำอะไรครับจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแบบนี้ครับอันนี้มันน่าจะเร็วขึ้นนะครับมันเร็วขึ้นจดนะครับแบรนด์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ คุณร้าน KPN Shop ถามว่ามีแพ็คของทุกวันจะโดนหักค่าธรรมเนียมกำไรหายหมดใช่อันนี้แหละก็คืออยากให้ดูเรื่องของต้นทุนเรื่องของอะไรต่างๆขึ้นมานิดนึงเนาะว่าพอจะปรับหรือว่าปรับราคาหรือต่างได้เพราะว่าถ้าเกิดสุดท้ายอ่ะค่าธรรมเนียมโดนตัดหายหมดเราจะไปโดนอะไรรู้ไหมเราจะโดนภาษีเราโดนภาษีกินหมดจะไม่เหลือกำไรเลยนะครับให้ระวังสำหรับร้านค้าใหม่ๆเนาะนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมอ่านต่อผมอ่านคำถามต่อนะ คุณร้าน1018 Solution นะครับบอกว่ากดร่วมเมกาแคมเปญ12 12คะแนนร้านปกติแต่เราบอกอัตรายกเลิกเกิน 5% ทำไงครับ ถ้าอัตรายกเลิกเกิน 5% ในแคมเปญ11 11 ที่ผ่านมาอันนี้นะครับ เข้าไม่ได้เลยแต่ถ้ายกเลิก 5% ใน 1 เดือนที่ผ่านมาอันนี้รอคะแนนกลับมาเหมือนเดิมจะเข้าได้นะครับ คุณร้าน What a Healthy Day ขอบคุณมากค่ะจะพยายามเข้ามาฟังบ่อยๆขอบคุณมากนะครับ คุณร้าน Dr. Health ถามว่า Daily Check-in สร้างแล้วไม่สามารถเปิดใช้งานได้ค่ะผิดตรงไหน Daily Check-in จะมีปัญหา 2 อย่างคือวันที่ตั้งสร้างมานะครับวันที่ตั้งในคูปองกับวันที่ทำ Daily Check-in จะไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นไปดูที่ตรงนั้นแล้วก็เรื่องของราคาคูปองไปดู 2 อย่างนะครับไปเช็ค 2 อย่างเนาะ วันนี้เพิ่งเจอภาพสินค้าไปลงเยอะมากค่ะโอ้โหจริงๆอ่ะมีเยอะมากนะครับถ้าทีมงานฝั่งดูแลเรื่องลิขสิทธิ์อ่ะเข้ามาเนี่ยยังไงฝากนิดนึงเนาะเพราะว่าตอนนี้โดนกันเยอะมากแล้วแบบมันกลายเป็นขยะออนไลน์ถ้าใครคิดจะทำแบบนี้ผมแนะนำว่าอย่าทำนะครับอย่าทำนะมันเป็นการไม่ดีต่อตัวคุณเองด้วยและไม่ดีต่อเพื่อนร่วมอาชีพด้วยนะครับ โดนกันหมดเลยนะคุณร้านโชมินช็อปนะครับจดแบรนด์ต้องเป็นบริษัทไหมครับไม่ต้องครับเป็นบุคคลก็ได้นะครับจดในนามบุคคลก็ได้แต่ถ้าจะเข้า LazMall ก็จดถ้าเข้า LazMall จดบริษัทก็ดีนะครับต้องจดบริษัทด้วยเนาะเอาร้าน The Best Life Shop ก็โดนกันหมดเลยนะครับ <laughs> ได้แชทไปก็นิ่งครับเพราะร้องไปแล้วแต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนั่นแหละผมถึงบอกว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราเป็นแบรนด์สินค้าอะไรต่างของเราเนี่ยเราพร้อมจะจดแบรนด์เนี่ยมันจะไวถ้าเราจดโลโก้ลิขสิทธิ์ร้านค้านะครับแบบนี้จะไวเพราะว่ามันสามารถแจ้งความแล้วใบแจ้งความแจ้ง Lazada เขาจะดำเนินการไวขึ้นถ้าอย่างนี้ถ้าแจ้ง Lazada เฉยๆอ่ะเขาจะดำเนินการช้าเนื่องจากว่า เขาจะดูหลักฐานอะไรก่อนนะครับโดนเหมือนกัน <laughs> ร้าน Candy Shop โดนเหมือนกันโอ้คุณร้านจะเอ๋บอกโดนก๊อปไปขายได้อีกที่ยกแผงไปเลยเนี่ยคือเราอ่ะต้องไม่สนับสนุนร้านพวกนี้เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวตั้งกลุ่มดีกว่าไหมตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วบอกว่ามีร้านไหนบ้างส่งลิงก์ให้กันแล้วก็เราเข้าไปจัดการลุมเข้าไปลุมเลยนะครับไปลักษณะของไปแชทป่วนอะไรให้เรียบร้อยคือเราก็ไม่อยากป่วนหรอกนะแต่แบบเฮ้ยมาเล่นแบบนี้คุณก็ต้องเจอแบบนี้ให้คะแนนแชทเขาตกไปเลยหรือว่าสั่งของแล้วไม่ส่ง COD อาจจะดูเลวหน่อยนะสั่งของ COD จากร้านพวกนี้แล้วเราไม่รับอาจจะดูเลวหน่อยแต่ไม่สนใจ นะครับไม่สนใจก็ปล่อยก็เอาไว้ไม่ได้เพราะว่ามันต้องหาวิธีการเขาทำเราใต้ดินแล้วก็ทำเขาใต้ดินบ้างอะไรเงี้ย <laughs> นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะอาจจะชวนเพื่อนๆมานั่งเปิดกลุ่มแล้วก็มาแชร์กันนะว่าจัดการร้านแบบนี้ยังไงนะครับโอเคนะครับของคุณได้จดยังผมจดแล้วครับแบรนด์ชื่อเนโกแคร์นะครับ ผมจดแล้วผมรออนุมัติก่อนนะเวลาจดเนี่ยมันไม่ได้ทันทีมันจะดูได้ประมาณมันจะใช้เวลาประมาณ6เดือนถึง1ปีคือมันต้องดูเวลาจดเนี่ยมันต้องไม่มีแบบรูปของสัญลักษณ์อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตัวสินค้าเป็นหลัก มันจะเป็นแบบเป็นลักษณะของเป็นภาพวาดเป็นแบบเป็นบล็อกเป็นโลโก้ที่แบบไม่ต้องมีรูปคนรูปสัตว์รูปอะไรที่มันชัดเจนอ่ะแบบนี้เขาจะผ่านไวนะครับก็ใช้เวลาประมาณ6เดือนถึง1ปีผมจดแล้วผมรอเอกสารอยู่นะครับ ใช่เลยนะครับดีค่ะ <laughs> ดีค่ะ ถ้าโดนคุณไอเดียพอร์ตถามว่าถ้าโดนก๊อปมีผลต่อยอดขายของเราไหม ผมว่ามีนิดหน่อยเพราะว่ามันมีความสับสนว่าร้านค้าไหนคือร้านของจริง นึกออกไหมร้านค้าไหนคือร้านของจริงมันสับสนตรงนี้แหละ นะครับมัน จะทำให้แบบ ดูงงๆอ่ะนะครับแล้วพวกนี้เขาอาจจะมีลักษณะของการบอทปั่นแบบ traffic ให้มันขึ้นหน้าแรกผมไม่รู้นะผมไม่เคยใช้นะครับผมไม่เคยใช้เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับแล้วก็
หากชอบคลิปของผมนะครับยังไงเนี่ยกดลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นการ donate นะครับเลี้ยงกาแฟผมแค่คนละ 1 แก้วเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยถ้าไม่สะดวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับให้กับช่องพี่เฟรนเทลาซาด้าด้วยนะครับยังไงวันนี้เนี่ยลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ